สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น YTO สี่ห้าสี่ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สามพันสามร้อย ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์แชมป์ สี่สิบห้า แรงคันนี้นะคะ เป็นรถแทรกเตอร์พร้อมติดตักนะคะ ติดบุ้งกี๋จาก ซี เอ็กซ์ Tractor ค่ะ ตัวนี้นะ ด้านหน้านะคะ มีชุดบุ้งกี๋นะคะ ตัวนี้ยกได้สูงประมาณ สี่ เมตรนะคะ ด้านหน้าค่ะ มีชุดบุ้งกี๋ตักนะคะสำหรับคันนี้นะ และด้านหลังค่ะ เราติดตั้งเป็นผานบุกเบิกไว้ให้นะคะ ตัวนี้เป็นผานสี่นะคะ มีกระทู้สี่ใบครบนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยเดิมมากๆ คันนี้สวยเดิมนะคะ ตัวนี้น้องแค่ล้างให้นะคะ ตัวสีสันยังไม่ได้ปรับสีเลยนะคะ ยางเป็นยางเดิมคู่ตัวทั้งสี่เส้นสภาพสวยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ยางเดิมคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะสำหรับแชมป์ YTO สี่ห้าสี่ คันนี้ รถจดทะเบียนกันยาปีห้าหกนะคะ จดทะเบียนกันยาปีห้าหก เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมบุ้งกี๋ตักและผานบุกราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยเดิมมากๆนะคะ ตัวนี้นะ สีสันสวยเดิมทุกจุดค่ะ นี่เลย ท่านใดที่มองหารถสวยรถเดิมอยู่ มาอีกหนึ่งคันนะคะ รุ่นนี้ระบบเกียร์นะคะ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง พวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่ง่ายนะคะ คล่องตัวมากๆค่ะ ตัวนี้สวยเดิมนะคะ เรื่องสีสันเนี่ย ถ้าชอบสีสดใสแจ้งหนูได้เลยนะ เดี๋ยวให้น้องช่างจัดการให้ได้เลยนะคะด้านท้ายก็งามๆค่ะ ตัวนี้แค่ล้างเลยนะคะ สวยเดิมมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะ ข้างหลังเป็นผานบุกเบิกให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่คันใหญ่แรงเยอะนะคะ งานตักเกษตรค่ะ ตัวนี้นะ รถแทรกเตอร์แชมป์คันนี้มีเล่มทะเบียนด้วยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ติดตั้งชุดบุ้งกี๋นะคะ แล้วก็ผานบุกเบิก ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ